ทางนู้นดิ
เอามีเปิดงานด้วย
มีเปิดงานด้วย
ครับครับ
พร้อมแล้วกราบเรียนเชิญหมอสีครับ นี่ลูกโม่ไม่ต้องชัก
โอ้โห ดังเออเออเออโอ้โห เฮ้ย ยิงยังไงน่ะ
อีสี ไปสีลูก แล้วมาช่วยหน่อย
ไอ้หนูดึงดีๆลูกเดี๋ยวใบสี
แล้วมึงยิงยังไงนี่งามไส้ ยิงหันไปทางอื่นที่ไปสีล้มเลยในอนาถหมดแล้วเนี่ย ยิงไปที่อื่น
เอาเอาใหม่เอาใหม่ลูก โอ้โห
ฮัลโหล
<laughs> ไม่ชัด ไม่ตายด้วย
เก่งซะแล้ว
โอ้ อุ้ย
สีเป็นไรน้อง
ยิงปืนใหญ่น้อง
<laughs>
งาม
เอาเปิดงานแล้วเปิดงานแล้วหมอ
ครับ
หมอเริ่มเลย
เอาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่ตายอะ
ผู้ใหญ่ไม่ตายครับผู้ใหญ่น่าจะลืม
ครับ ผม ผมไม่ตายแล้วผมไม่ตายแล้วทำไมอะหายเสียงปืนหรือใครปากระเทียมเลย
<laughs>
ผมจะได้เริ่มพิธีเลย
เริ่มเลยครับ
นะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเว โว้ย
อะไรอ่ะ หมอหมอหมอ
หมอหมอหมอเพียหมอไปแล้ว
โอ้ยเล่นปากใหญ่เลย
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรน้อง
เออของขึ้นนะพี่
สักอะไรมาเนี่ย
สัก
สักสักอะไร
ลืมลืมครับสักหลายครู สักหลายครู
หลายครูจัด
หลายครูเลยลืม
ตัวไหนขึ้นก่อนไม่รู้
มันมั่วอีตัวอยู่ในนี้
เออเดี๋ยวนึก
สักก็จะพูด
เออใจเย็นนะน้องค่อยๆคิดค่อยๆทำใจเย็นนะน้องนะโอ้ยหยุดเดี๋ยวพี่เริ่มเข้าพิธีก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะไรวะเนี่ย
สี
อ่า
สีสักอะไรน้อง
แมคโคร
โอ้โหตักใหญ่เลย
สักแมคโคร ที่หลังสักดูโฮมนะจะได้ไม่ต้องทำนะ ขอโทษครับ สัก แค่หน้าเฉยนะไม่มีอะไรนะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัม
ซื้อมาวันนี้เองหมดแล้ว
ไม่ออกให้มึงหรอก
ไม่ออก
ผิดฝั่งนี่เหี้ย แม่งอย่าให้เบลโกรธ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ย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 ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
โอ้โห ผู้ใหญ่สักอะไรอ่ะ
แผนที่ประเทศไทยครับ
โอ้โห
อย่าให้ของขึ้นนะครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วเดินให้ฟักเลยทีนี้ครับ
น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยผู้ใหญ่เลยผมเข้าพิธีนะ
ครับ
ไอเอิญ
สักบ้างเปล่าชุดแดงอ่ะสักเปล่า
ไม่มีอะไรจะเล่น หมอ
ครับ
โน่น
อะไร
หนึ่งหนึ่งสามแล้ว
ปกติ
โน่น
ดูแต่นาฬิกาอย่างเดียวเลย
ปกติลิเกเราเลิกตีหนึ่งสี่สิบเก้า เหลือเวลาอยู่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พ่อนาคเอ้ยพ่อนาค นาคปะเนี่ยพนมมือดิ
ไม่ไม่เคยบวชครับในหนูลืม
อายุเท่าไหร่
ลืมบอก
อายุเท่าไหร่ไม่ไม่ต้องถามต้องถามอายุเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเอยี่สิบนะ ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
อะไรไปเยอะครับ
โอ้ช่วงนี้แดดมันแรงว่ะ
ในเรื่องอายุยี่สิบเอาตบหัวหมอลูกอย่าอย่าตบหัวหมอลูก
เด็กยังเล็กอยู่
ไม่รู้ไม่รู้ไรเดียงสา
พอ พอนา พอนาคเอ้ยพอนาค เหี้ยกลายเป็นโรงงานแป้งไปแล้วกูเนี่ย ก่อนที่พ่อนาคจะเกิดนั้น พ่อของนาคลำบากจังหลังโซฟาหน้าโซดินหากินเลี้ยงแม่และครอบครัว
เออ
พ่อของเจ้า ก็เฝ้าแต่สร้าง
ฟังลูกฟัง
สร้างจนแผ่นหลังไม่ติดเสือ
อืม
พ่อช่างเหนื่อยเหลือ กระดึบกระดึบกระดุบ
เฮ้ย อะไรนะคะ
กระดึบหางานทำ
อ๋อกระทืบหางานทำนะคะ
เออหางานหาการทำสมัยหนุ่มๆพ่อของเจ้า
โอเค
ก็แวบสิ้นดี ชอบมาก็แต่บางพี เพราะของเขาอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน เมียคนแรก ชื่ออีฟอยอยู่โคราช
โอ้ไปไกลด้วย
อีนั่นก็น่าสงสารถมเท
เออ
ขนาดเดินขาเป๋พ่อเจ้ายังล่อ
โอ้โห โอ้ย หมอ มันใหญ่ตีผิดโอ้ยหมอ
อันนี้เขาเรียกตีถาก
เลือดไหลเลยต้องห้ามเลือด
เดี๋ยวหมอร้องอะไรครับเนี่ย โอ้โหตายแล้ว
วัสลีนโปะไว้ห้ามเลือด
หมอร้องอะไรเอาประวัติดีๆสิครับ
คุณพ่อครับ
ฮะ
ถ้าโกรธกันอย่าตีนะครับ
ทำไมครับ
พูดก็ได้
ทำไมครับ
ไม่งั้นแป้งอีนี่หมดกระป๋องแน่
เอาพระคุณพ่อดีๆครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
น่าเอาขี้มาเฟี้ยงผมเลย พูดน่าเลยน่ารักเอาเอาแบบดีๆเอาเอา
เอาดีๆครับดีๆเอาเอาความเหน็ดเหนื่อยของของพ่อกว่าจะมีวันนี้
อีฟอยขาเป๋ไม่มี
ไม่มี
แต่อีพลอยบางพีนะมีเปล่า
โอ้ ย เออโปะไว้โปะไว้
เรียกรถพยาบาลเถอะ อยู่ไม่ได้แล้ว
เอาดีๆครับพระคุณพ่อเยอะๆหน้าองค์นี้แม่ตาย
คุณพ่อ แม่ตาย
พระคุณพ่อ
พ่อนาคจ้าพ่อนาคจ้า อยากจะถามพ่อของพ่อนาคว่า วันนั้นเกิดเรื่องอะไร ถึงคว้ามอเตอร์ไซค์ขับออกไปหน้าวัด แม่ของเจ้า ก็หลอกแหลกจัด โทรหาก็ไม่รับสาย พ่อของเจ้าตอบมาได้
ครับ
ว่าแบตหมด กลับมา ก็ไม่สลด
ใช่ทำไมครับ
แอบขึ้นรถลง
โอ้โห
ไม่ต้องห้ามเลือด มันไม่ได้ตีกู
เอาประวัติดีๆแล้วจะไปสอนหน้าเขา
ประวัติดีๆเอาประวัติดีๆ
เออวันนั้นผมไปทำบุญ เออ
เออไม่มีอ่ะ
มีสิครับผมมี
เดี๋ยวย้ายมาแม่นาคดีกว่า
เอาย้ายไปนู่นเลย
แม่นาค
เอาพระคุณแม่เยอะๆนะจ๊ะ
ครับผม
พ่อมึงตายจ้ะ
พ่อตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ แม่ตายเนี่ย
พ่อมึงตายจ้ะ
แม่งตาย
พ่อมึงตายจ้ะ
แม่งตาย
พ่อมึงตายจ้ะ
แม่ง อะไรครับ
อะไรเนี่ย ทำอะไรใครไม่ได้ด่าเที่ยวเลย
อุ้ยบอกคุณเอ้ย
โมโหดิพ่อนาคจ้าพ่อนาคจ้า พ่อนาครู้ไหมว่าแม่ของเจ้าก็ลำบากจัง ต้องอุ้มท้องเก้าเดือนกว่าจะเคลื่อนคลอด
ใช่
อดเปรี้ยวอดหวานอดมันอดเผ็ดอดกระทั่งพ่อจะนี่
เงย
เจ้าพี่จะพูดอะไรเพคะ
พี่กำลังจะสาธยายประวัติของแม่นาค
เพคะ อย่าให้ทะลึ่งนะเจ้าค่ะอีฮันไม่หอบ
อดเปรี้ยวอดหวาน อดพ่อนาคเมียนาคนั่งหลับปะเนี่ย
ไม่ใช่เมีย
นี่เดี๋ยวให้ห้าร้อยต่อโอหน่อย อดเปรี้ยวอดหวานอดมันอดเผ็ดอดกระทั่งพ่อจะ ให้กินเป็ด
กินมาแล้วใช่ไหม
ก็กินไม่ได้พ่อนาคพ่อนาคมีเมียหรือยัง มีแล้วครับ
ทุย
ตอบให้ตอบให้เป็นเสียงแบบพ่อนาคมีเมียหรือยังเออ มีแล้ว
ตอบตอบแบบนั้นลูก ตอบเพราะๆลูก นี่เราสวดสังอาหารหรืออะไรอ่ะ
เอามันเป็นทางเล่นผมเนี่ย
อ๋อไปตอบเขาด้วยลูก
เอ้า ฮัลโหลพ่อนาค มีเมียหรือ ยัง
ตอบสิลูกตอบเพราะๆลูก
ตอบตอบแบบหมอเลย ไม่มี ไม่มีก็ดีเลยเชียว
ทำไม
ใครเนี่ย มาตอบกูได้ไงเนี่ย
ผมผมช่วย
พ่อเขา
อ่า
ไม่ชอบพ่อมันรู้มากเนี่ย ไม่มีก็ดีไอ้ดีเลย
หมอลิ้นพันน่ะ
พันดิตีหนึ่งแล้วเนี่ย
ไม่มีก็ดีเลยเชียว
อ่ะไม่มีดีเลยเชียว
ทำไมครับ
ทำไมพ่อนาคไม่เที่ยวเกาหลี
โอ้โห ไม่ได้
อย่าเล่น ให้มันไหลเถอะเดี๋ยวมันค้าง อย่าโปะมันเลยนะสงสาร พระคุณพ่อล้นฟ้ามหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาล พระคุณพ่อเลิศล่าสุธาทานจะเปรียบปานสิ่งใดหาได้
เอาแหล่เพราะอ่ะฟังแหล่ฟังแหล่เพราะหน้าขอบพระคุณพ่อเยอะ
มี ครับผม
ครับเพราะว่าแม่เขาตาย
เธอ
เออ
โอ้ โอ้โอ้
นี่เสียงปรบมือครับ
โอ้ โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ย
นี่
เออ
ลูกคอยังก็ลูกขึ้น
เออเออเออ เออ โอ้ เย่เย่
โอ้โหเป็นไงมีโยกเยด้วย
พี่อีทวงปาน
ชื่ออะไรเธอ
นี่ก็ดึก แล้วคนดี หนุนตักพอนี้ไม่ยอมหลับนอน โอ้ โอ้บางอ่ อนที่สุดอาวรณ์เพราะกลัวควันอ่อนไม่สบาย เจ้าอย่าวาด
ชื่ออะไร
คิดกังวล รักหน้ามนนี่ไม่ เงียบใคร ได้แอบ อุ่นไอ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอเพียงขวัญใจเจ้าจงได้หลับนอน
ใครอะ
เออเฮ้อ
แม่ผมทอง ใจดี แม่คนนี้ ย้อมผมสีสวย ให้หนึ่งร้อยขอให้แม่ร่ำรวย
สาธุ
ให้ถูกหวย ลอตเตอรี่พัด
เนี่ย
พ่อนาคจะ
เท่าไหร่เธอ
จงบรรพชา
กูไม่ใช่ลิงนะ
ไอ้ใจหมา ขอออฟเมียหมอ
เออ
พ่อนาคจงบวชให้พ่อ อย่าได้ลังรอ ให้สุขวิไล
ลูกหลาน
ไม่ไหวแล้วปวดใจเลือดอี อีสี โอ้ยสัตว์
เนี่ย
อย่ามาทำอย่างนั้นอย่างนี้
จริงใจ ต้องจัด ฟังชัดๆพ่อนาคจงบรรพชา
อย่ามาทำอย่างนี้กับฉันนะ
ตั้งใจ
โอ้โห
บวชคราวนี้
โอ้โห
ดูอีสี มันขึ้นเขา
หมอหมอ
หัวใจ ทำอย่างไรเรา ไม่ต้องเดา อีสี ดกเดือง
นกเดือง
หมอโอ้ย
เออเดี๋ยวหมอหมอใจเย็นครับหมอหมอ หมอ ใจเย็นครับหมอ
เดี๋ยวไปจริงจัง มึงทำอะไรเมียกู โอ้ยขอโทษครับ
ปลุกฉันทำไมคะ เออ
เขากำลังมีเรื่องมีราวกัน
ทีหลังอ่ะอย่ามาเคาะหัวนะมันไม่ดีนะคะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ แล้วผมเพิ่งสระมาใหม่ๆด้วยมันไม่ดี
เนี่ย
อะไร
กำลังทะเลาะทะเลาะกันแล้วมึงมึงนึกยังไงมาล้างตีนตรงเนี้ย
ไม่ใช่อ่างล้างตีน
หัวฉันค่ะ
มึงอะไรในสี
อะไรฮะ
กูทำขวัญอยู่มึงมาอ้อล้อผู้ชายมึงบ้าเปล่า
กูไม่ทำกับมึงกูก็หาเงินกูมั่งดี
มึงหาเงินอะไรล่ะมึงมีผัวแล้วไง
ถึงมีผัวแล้วกูก็หาเงินกูได้
มันไม่เกี่ยวหรอกมึงทำอะไรมึงเห็นหน้ากูด้วย
เห็นกูก็เห็นหน้ามึงตอนทำกูก็เห็นหน้ามึง
เอาแล้วมึงทำได้ยังไงอ่ะ
อ้าว
อ้าวอ้าว
ก็ทำได้ทำกูได้ทำได้ยังไงก็เคยเคยทำกูก็ทำ
เออทำได้ยังไง เออพูดมันส้นตีน มันจริงๆเลย ยอดหน้าซะดีไหมมึงเนี่ย
ไอ้มึงถีบกูสิ
อะไรนะ
มึงถีบกู
ให้สองทีเลยอีสี สำหรับมึงอะ
แม่งเอ้ย
หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
หาเงินแท้ๆกูไปขอเงินมึงไง
เลิกกูปะล่ะ
กูไปเอาเงินมึงไง
ก็รู้ไม่ได้เอาแต่มึงไว้หน้ากูด้วย
กูก็ไว้หน้ามึงกู
มึงมีผัวอยู่ทั้งคนมึงทำงี้ได้ไงวะ
กูไม่ได้เอาไปไหนนะกูไว้หน้ามึงที่ดาว
โอ้พูดอย่ามาลอยหน้าหน้าถีบให้รู้ เอาสักดีไหมมึงเนี่ย มานี่นะมึงพูดไกลเลิกกูเลย
กูเลิกกับกูได้
เลิกไปเลย
กูเลิก
เดี๋ยวก่อนนะไปไกลไปเดี๋ยวโดนมึงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เดินกูก็ได้แล้วแต่
หลายรอบแล้วมึงอะ
ลงมาหนึ่งหนึ่งกูก็ได้
อ่ะอ่ะมานี่ดิมามานี่ดิมา
มาดิ
ใจเย็นครับ
มาดิ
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 ใจเย็น
มึงมา
มึงก็มานี่ดิ มานี่
กูว่าใจเย็นๆเถอะ กูว่าคนเรารักกันต้องสามัคคีเข้าไว้
มันหลายรอบแล้วไงกำนัน
ถ้ามึงลงไม้ลงมือมันจะเจ็บด้วยกันทั้งสามฝ่ายนะ
สามฝ่ายในกูมีแค่สองคน
ก็เดือดร้อนบ้านกูด้วยเนี่ย
แย่เลยเนี่ย
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
มึงถีบกูไม่เกรงใจหุ่นพยนต์อาจารย์ลอยกูเลยนะ อุตส่าห์พกมาด้วย
อาจารย์เลี้ยงด้วยเหรอ
อืม
อาจารย์ชื่ออะไรนะ
สมนึก
สมนึกเมื่อกี้สมคิดตรงนี้มาสมนึกเยอะ
เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตีหนึ่งยี่สิบห้านาทีแล้ว
จะรีบไปไหนเนี่ยเขาเนี่ย
ไม่มีอะไรก็เล่นไปเถอะตีสอง
เล่นไปเถอะชดเชยเวลาแล้วแล้วจะลาวันไหนบอกหัวหน้าเอ้ยเอา อ๋อวันที่สิบจะลาบอกดวงแก้วด้วยนะ พอเล่นอย่างนี้ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เอางี้สี สมมติว่าเก้าเดือนจะเคลื่อนคลอดแล้วเดี๋ยวหมอเข้าพิธีเลยจะคลอดลูกแล้ว
จะคลอดแล้ว
สีช่วยเป็นแม่นาคให้หน่อย
แม่นาค
แม่นาคเดี๋ยวพี่จะร้องคลอดลูกนะ
จำลองเหตุการณ์
ครับผม
อ่ามันจะคลอดลูกเอาครับหมอเริ่มเลย
เอ้ย
โอ้โห
อีสี มึงเป็นไรอ่ะ
แม่นาค
แม่นาคคือหมายความว่าแม่ของพ่อนาคไม่ใช่แม่นาคพระโขนงอีบ้า
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวมีสาวด้วย
เอ้ย เอ้ยด้วย งาม
โอ้ย
อือหือ
ยามลมเหนือ พัดลง ท้อง เริ่มเจ็บ
เจ็บมาก ทุรนทุรายอ่ะ
เจ็บไปถึง
โอ้ยเจ็ดวันแล้วสินะ
กระเบนเหน็บ
เจ็ดวันแล้ว
อะไรเจ็ดวันแล้ว
คุณไม่รู้หรอก
<laughs> เจ็ดวัน
คุณไม่รู้หรอกเมียหมอรู้อยู่คนเดียว
อันนี้รู้
เจ็ดวันแล้ว
เอารู้โลกรู้
เจ็ดวันแล้ว
เจ็ดวันแล้ว
ห่างกันมาเจ็ดวันแล้วค่ะ
อ๋อ
ถ้าเมียหมอรู้ทุกคนจะรู้หมด
อ๋อ
ยามลมเหนือพัดลม
เอ้ยมาอะไรแล้วเนี่ยมาอะไรวันนี้เนี่ย
ท้องเริ่มเจ็บ ปวดไปถึง
โอ๊ ย
กระเบนเหน็บ
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
ทนไม่ไหว
เจ็ดวันแล้ว
แล้วพ่อ
พี่ เป็นยังไงบ้างปวดหัวไหม
จะทำยังไงเอ่ย ทน
ไปเสภาซะแล้ว
ทนไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว ทุกคนขอเวลาห้านาที
ทำไมครับ
จะรอเมียแป๊บ
เอ๊ะ อะไรหมอ
รู้อะไรไม่ได้เลยนะ
เล็บหายไปไหนหมดเนี่ย
กูใช้ปากกัด มึงร้องนะมึงเนี่ย
อะไรเหรอ
เอาดีๆเวียนเทียนได้แล้ว
เวียนเทียน
เอาเวียนเทียนเลยเวียนเทียนเลย มาถึงเวลาเดี๋ยวเวียนเทียน
ครับพิธีสำคัญแล้วนะลูกเอาเตรียมตัวเป็นมะลิรับบุญกันทั่วถึงนะ
ออกออก ออกออก
เอาเวียนเทียนเวียนเทียน
สี
ตั้งใจลูกตั้งใจ
สีร้องหน่อย อ่ะช่วยกันเปิดใบสีหน่อยครับ
เอาใบสีลูกใบสีเปิด
เปิดใบสีหน่อย
ถึงพิธีสำคัญแล้วนะตั้งจิตตั้งใจกันนะ
รู้อะไรไม่ได้ ไปสีร้องเดี๋ยวพี่
เปิดใบสีลูกเปิดเลย
ทำพิธี
เอยได้เลิกเบิกใบชี วันนี้ ครบเจ็ดวัน
โอ้โหมาเจ็ดวันเลย
ที่ตัวฉัน กับหมอเบลไม่ยุ่งกัน เออเอ้ยหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวค่อยร้องต่อ ระนาดไม่เข้าเสียงเมียผมเลย
อ้าว
ไว้เมียผมร้องลูกห้าครับ
บอกเขาได้ครับแล้วหน้าชุดนี้เขาเตะ
เสียงเดียวกับนางเอกดวงแก้วเลยลูกห้า
หรือว่า
โอ้ลูกห้า
ต่ำกว่านั้นไม่ได้ครับลูกห้า
อ๋อหรือว่าหนูดึงถุงเท้าไม่ขึ้น
โอเคเสียงนี้เลยครับ
มันเกี่ยวแล้วลูก
เสียงมันไม่เข้ากับเมียพี่
ลูกห้า
อ่ะ ลูกห้าสีร้องเลย
เ
เสียงดวงแก้วเนี่ย
วันนี้วันดี หนึ่งครึ่ง ตีหนึ่งครึ่งมะลึงกึ่ง โอ้ยมองแล้วอึ้งคนดูยังทึ่ง นี่ตีหนึ่ง ครึ่งแล้วโอ้โห
เดี๋ยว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 โอ๊ย
ดวงแก้ว
อะไรครับ
อะไรของคุณเนี่ยคุณมนตรีตำรวจจับ
ตำรวจเหล็ก
รถเหล็ก
ตำรวจเหล็กเลยเห็นโดนจับอยู่
เออเขาขับไวเฉย
คุณตีไม่ได้ คุณตีไม่ได้หรอกมือคุณไม่ถึงไอ้ติ้วเขา
แล้วติ้วเขาเป็นไงครับ
ตีเพี้ยนไปเพี้ยนมาข้อไม่ดีไงคุณน่ะ
อ๋อ
ไอ้ติ้วมึงมือหนึ่งทำไมมึงไม่ตีมือที่สุดแล้ว
ติ้วไอ้ติ้วนี่มือหนึ่งเหรอ
อืม
มือหนึ่ง
แล้วอีกมือหนึ่งอ่ะ
ก็อยู่งั้นน่ะ
<laughs> เมาไปใจ
ก็เอาก็อยู่อย่างนั้นก็มีสองมือ
อ่ะครับครับ
ข้างละหนึ่ง
ไม่เอาตีงี้ไม่ต้องเลย ไม่ต้องตะพุงตะพูนไม่ต้องเลยเอาปีคุณต้อมกับคุณเต้ย ปีกระฉาบ โอเคแค่นั้นพอ
โอ้ยแล้วพิการทั้งคู่เลยเนี่ย ทั้งปีทั้งฉาบเลย เออครับเอาลองดู
อ่ะปีกระฉาบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อย่างงั้นมันไม่หวานออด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  ออดอืม
ครับ
มา
หวานเจี๊ยบเลยเป็นไง หวาน
เออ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 นี่วัน ยิ่งปี
อะไรของมันวะ
ปีใหม่แบบนี้ ผมขอให้ทุกคน มาลงทุนกับผม
ไม่เอาแล้ว
รับรองว่า
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาละนาด
ไม่เอามึงไอ้
เอ้ย เมียนั่นน่ะ โอ้โหเป็นไง
มึงร้องเสียงอะไรของมึง
แหม
มึงร้องเสียงอะไรของมึง เอาดีๆเอาดีๆ
ไม่ทำไมไม่เจ็บ
เอาดีๆเอาดีขึ้นมาดีๆมาเปิดใบสี
หรือว่าจะชอบ
อ่ะ เกจิสำคัญครับ
ว้าว ใบสีต้นนี้หล่อจังเลย
ฉันเป็นอะไรไป
ลองวนวน
ฉันชอบน้ำตาเทียนอย่างนั้นหรือ เออ อย่าเพิ่งจ้ะ ฉันขอร้องล่ะ มา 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 มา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 หมูเด้ง
เอ้ยมึงไปเด้งอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ มึงบ้าปะเนี่ย หายหมูเด้งไหนดูเต็งตึงตึงตึงเต็งกุ้งเด้งกุ้งเต็งหงเร่งตึงเต็งเต็งโชดเต็งโชดโชดเชง
หมูเด้งหมูเด้งเด้งเด้งหมูเด้งมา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 หมูเด้ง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  มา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 หมูเด้ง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  หมูเด้งหมูเด้งมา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 หมูเด้ง หมูเด้งมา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมามาหมูเด้ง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 
โอ้โห เนื้อไม่มีอะไรเลย
หมูเด้ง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 อยู่เขาเขียว
ก็ แค่สลัด ไม่ได้จี้ ไม่ได้จี้สักหน่อยแค่สลัดเฉยๆ แค่นี้ทำเป็นโวยวายอาปากสั่นปากคอ อารัวเลยเป่าพ่อนาค
อาพิพาทรัวไอ้หนู เต็มเนื้อเต็มตัวลูก เออ
เออแล้วพ่อนาคก็เป่าควันใส่ปากของพ่อหมอพ่อหมอก็เลยเข้าโบสถ์
ไม่ใช่กู
เหรอ
เป่าใส่พ่อนาคสิ
เป่าทำไมเนี่ยนาค
เอาจุดใหม่
ปะโทอภิพาทรั่ว
มั่วปะเนี่ย นาคอาปาก
เอา โอ้
เอา
ข้างล่างด้วยองค์ข้างล่างด้วย
รั่ว
โอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยลำเหลือเกินพวกคุณเอ้ย
ในวัดบางปลา
ไปลูกไปลูกอุปชารอไปลูกไป ไปเลยเออไปไปลูก
เฮ้ย ผิดแล้วจิบหายเนี่ยแหละอุปชา
ใคร
นู่น
เท่าไหร่
องค์
โอ้โห ตีหนึ่งสามสิบสี่
สี่เหี้ยอะไรห้าแล้วนน
ห้าอยู่หลัง เหี้ยได้เตะปีใส่ปาก อยู่ไม่ได้แล้วไปพวกเราช่วยกันโห่พาพ่อนาคเข้าโบสถ์
เอ้าโห ยไปลูกไปลูก อ่าไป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 
กราบเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีแห่งบ้านบางปลารำเป็นเกียรติให้กับพ่อนาค
ผู้ใหญ่เชิญร่วมสนุกครับรำแห่หน้าเข้าโบสถ์ครับผู้ใหญ่เชิญครับเชิญ
สิงห์ไพร เชิญครับพ่อนาค
เดี๋ยวดูผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เชิญครับไปครับ
ผู้ใหญ่ลำ อ้าว ปั๊บบังเป็ดเป็ดบังแป๊วแป๊วบังบอยบอยบังฮี
โอ้โห
โจจ้าโจจ้าโจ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 จ้า
โอ้โหผู้ใหญ่
โจจ้าโจจ้าโจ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 จ้า จัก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 ไปครับเชิญครับพ่อนาค
ไม่ติดลมกันแล้วไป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 เข้าโบสถ์